ไม่ลงมั้งรีบไปไป
ระหว่างลาดตระเวนนะครับ เจอ หมีควายตัวใหญ่
ลงลงมาอีกตัวครับหัวหน้า ไปไป ต้นใหญ่กำลังลงต้นใหญ่ พวกกันเนอะ กำลังลงมาตามครับหัวหน้า
แม่มัน
ขณะลาดตระเวนนะครับ พบ หมีควายตัวใหญ่ มาทั้งครอบครัว
มาแล้วตัวแม่ตัวแม่ ตัวพ่อ
กำลังปีนลงจากต้นไม้ เพื่อจะหาผลไม้กำลังขึ้นกินข้างบนนะครับ ระยะห่างจากเจ้าที่ประมาณ ห้าสิบเมตร เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากครับ
ต้นใหญ่กำลังลงต้นใหญ่ พวกกันเนอะ กำลังลงมาตามครับหัวหน้า
แม่มัน
ขณะลาดตระเวนนะครับ พบ หมีควายตัวใหญ่ มาทั้งครอบครัว
มาแล้วตัวแม่ตัวแม่ ตัวพ่อ
กำลังปีนลงจากต้นไม้ เพื่อจะหาผลไม้กำลังขึ้นกินข้างบนนะครับ ระยะห่าง